ครับเรามาดูกันเนาะครับผมสำหรับบางท่านนะยังเข้าใจผิดว่ากรองแวคคั่มเนี่ยหรือตัวกรองแมฟเซนเซอร์เนี่ย เป็น วันเวย์วาล์ว รวมถึงช่างหลายๆสำนักด้วยนะฮะที่ให้ความรู้ผิดๆกับลูกค้าหรือว่าสมาชิกนะครับ ทำให้เข้าใจผิดไปว่าตัวกรองแวคคั่มเนี่ยมันคือ วันเวย์วาล์ว นี่ผมผ่ามาให้ดูนะครับผ่าสดๆนะครับอันนี้คือของแท้นะ ถอดออกจากรถนะครับเพราะว่าของผมใส่ของแต่งไปแล้ว นะฮะของแท้ศูนย์เลยของแท้ติดรถเลยของ Axin นะครับของแท้นะครับ ภายในไม่มีอะไรที่เรียกตัวมันเองได้ว่าวาล์วเลยนะครับวาล์วเนี่ยจะต้องมีลิ้นวาล์วมีลูกปืนแผ่นไดอะแฟรมสปริงกดวาล์วหรือว่ากลไก taper ต่างๆที่จะทำให้ลมผ่านได้ด้านเดียว ถึงจะเรียกว่าวันเวย์วาล์วนะครับสังเกตดูจากหลุม นะครับถ้าท่านมีของที่ถอดอยู่ท่านผ่าเลยก็ได้ครับผ่าแล้วมาแย้งกับผมว่ามันคือวันเวย์วาล์วนะครับไม่ต้องมาใช้วาทะนะครับผมใช้หลักฐานใช้ข้อพิสูจน์จากอุปกรณ์จริงนะครับครับ ไม่มีนะครับไม่มีกลไกใดทั้งสิ้นนะครับผ่าออกมา มีกระดาษสักหลาดนะครับมีไส้กรองสักหลาดง่อยๆอยู่1แผ่นนะครับ ตัวนี้ผ่านการใช้งานมาประมาณ100,000 กิโลดำปิดปีครับลมแทบไม่ออกเนาะ100,000 กิโลดำปิดปี นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้มันคือกรองของ Revo หรือ New Fortuner นะฮะกรอง Map Sensor หรือกรองแวคกัมที่หลายๆคนเรียกกันนะครับ มันตันไวมากถ้าไม่ต่อสายระบายไอหรือว่าไม่จัดการระบบระบายไอระบายเขม่าให้ดีนะครับแค่ประมาณ 50,000 โลก็เริ่มตันเริ่มดำเริ่มเป่าไม่ออกนะครับ <coughs> ข้อพิสูจน์หนึ่ง ที่พิสูจน์ได้ว่ากรองแวคกัมหรือกรอง Map Sensor นั้นนะครับไม่เป็น one way valve นะครับ เนื่องจาก การอ่านค่าของ Map Sensor เนี่ยเพื่อไปประมวลผลนะจะต้องอ่านค่าลม ค่าแรงดัน intake ในตัวท่อรวม ID หรืออ่านค่าแรงดัน boost เทอร์โบรวมนะครับรวมกับ แรงดัน intake หรือแรงดัน ID ทั้งหมดนะครับเพื่อป้อนให้กับ ตัวกรองไอตัว Map Sensor ไม่ให้กรองนะฮะให้เพื่อป้อนให้กับเนี่ยมันจะผ่านกรองตรงนี้มานะครับแล้วก็ป้อนให้กับตัว Map Sensor นะครับ ซึ่งตัวกรองแวคกัมเนี่ยหรือกรอง Map Sensor เนี่ยจะต้อง ทำหน้าที่ให้ลมผ่านได้ทั้งสองทางนะครับคือผ่านเข้ามาแล้ววิ่งไปหา Map Sensor แล้วผ่านออกได้เพื่อให้ค่า Map Sensor กลับมาเป็น จุดเริ่มต้นเมื่อเราถอนคันเร่งนะครับซึ่งค่านี้มันจะต้องแปรผัน ตามที่เครื่องทำงานนะครับถ้ามันเป็น one way valve เนี่ย มันไม่สามารถเป็นได้ครับ one way valve ให้นึกภาพนะครับลมมันจะผ่านได้ทางเดียวนั่นคือแรงดันใน intake แรงดันในท่อ ID หรือแรงดัน boost เทอร์โบเนี่ยมันจะวิ่งเข้าหาเซ็นเซอร์อย่างเดียวนะครับมันก็จะไปอัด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  นะครับ มันก็จะได้ค่าที่นิ่งเสถียรอยู่ค่าเดียวนะครับ มันไม่มีค่าที่ขึ้นลงนะครับ ลองนึกตามแค่นี้เองนะครับ ลมที่ผ่านไปได้ทางเดียว แต่ปล่อยกลับไม่ได้เนี่ย ตามแรงดูดของเครื่องเนี่ยนะฮะมันไม่ใช่ครับผมนะครับ ค่า MAP เนี่ยมันจะต้องมีขึ้นมีลงตามการใช้งานตามการเหยียบคันเร่งนะพูดง่ายๆภาษาบ้านๆช่างบ้านๆนะครับ มันจะต้องขึ้นลงนะมีขึ้นมีลงนะครับ ดังนั้นเนี่ยไอตัวกรองแวคคั่มเนี่ยจึงไม่สามารถเป็นวันเวย์วาล์วได้ครับ ถ้าเป็นวันเวย์วาล์วมันจะวิ่งขึ้นอย่างเดียวนะครับ ค่าก็จะนิ่งเสถียรอยู่ที่ค่าเดียว และค่าแรงดันนั้นก็จะค้างอยู่ในระบบอยู่อย่างนั้น เพราะว่ามันเป็นวันเวย์วาล์วนะครับ ไม่ถอนออกนะฮะค่าที่วิ่งไปหา MAP เซนเซอร์จะไม่ถอนออกมาเพราะมันไปไหนไม่ได้ไงฮะมันเป็นวันเวย์วาล์ว ฉะนั้นเนี่ยไอตัวกรองแวคคั่มมันจึงไม่เป็นวันเวย์วาล์วนะครับกรองคือกรองนะครับ ลมผ่านได้ทั้งสองด้านนะครับ ใส่ด้านล่างออกด้านบน ใส่ด้านบนออกด้านล่าง เป่าได้ทั้งสองด้าน บางคนเอากรอง แวคคั่มมาลองเป่าลม เอ๊ะทำไมมันเหมือนวันเวย์วาล์วเพราะไส้กรองคุณหมดสภาพนะครับ ไส้กรองคุณเสื่อมสภาพนะฮะ ตัวไส้กรองนี้ไม่ใช่วาล์วนะฮะ เป็นแค่เพียงกระดาษสักหลาดธรรมดาเนี่ยที่ลมจะต้องผ่านได้ทั้งสองด้านนะครับครับ ถ้าไส้กรองหมดสภาพเนี่ย สมมุติว่าคุณเป่าไปเนี่ย และตัวกรองเนี่ย ด้านที่ตัน ด้านที่สกปรกเนี่ย มันไปอุดอีกรูนึง เวลาเป่าอีกด้านนึงนะฮะ คุณจึงรู้สึกว่ามันเป็นวันเวย์วาล์วนะครับ นั่นคือการหมดสภาพของกรองแวคคั่มนะครับครับผมก็มาอธิบายเพียงเท่านี้นะครับ เพื่อที่จะได้เข้าใจตรงกันว่ากรองแวคคั่มไม่ใช่วันเวย์วาล์วครับ